คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ผมณัฐการ เทพนรินทร์ครับ
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะสามารถรับฟังและรับชมได้สามช่องทางนะคะ
ครับผม
ช่องทางที่หนึ่งค่ะคือสามารถรับฟังค่ะทางวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะเราออกอากาศทุกๆวันจันทร์นะคะเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีช่องทางที่สองทางไหนคะน้องโดม
ครับช่องทางที่สองนะครับ ทาง Facebook ครับ สามารถรับชมได้ทาง Facebook Saranrom Radio และ Facebook TICA Corporation ครับผม
ค่ะส่วนช่องทางที่สามค่ะทีนี้ก็เป็นการรับฟังเหมือนกันนะคะ
ครับ
ท่านสามารถรับฟังเราได้ทางพอดแคสต์ค่ะไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast ค่ะเพียงแค่ค้นหาสถานีที่ชื่อว่า TICA พัฒนาทั่วโลกแบบนี้เลยนะคะก็จะสามารถรับฟังเราได้ทุกๆตอนเลยนะคะค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้องโดมเนาะค่ะอยากให้น้องโดมแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะเผื่อว่ามีใครเพิ่งเปิดรายการเรามาดูเป็นครั้งแรกค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะอยู่กล้องไหนชื่ออะไรยังไงเชิญเลยค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับ ผมโดมนะครับณัฐกานต์ เทพนรินทร์ครับผม นักวิทยาศาสตร์การปฏิบัติการนะครับ ปัจจุบันประจำอยู่ที่กองความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศครับ กรมความร่วมมือระหว่างประเทศครับดูแลด้านงานเกษตรและสิ่งแวดล้อมครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อเราเคยคุยกับน้องโดมมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะเกี่ยวกับเรื่องที่เราไปจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ที่
ใช่ครับ เคนยาครับผม
เคนยานะคะค่ะก็ในตอนนั้นก็ได้มีการพูดถึงเรื่องการที่เราไปท่านทูตใช่ไหมคะ
ท่านทูตใช่ครับ
ค่ะ
ท่านทูต
อ่ะเล่าเล่าให้เราฟังนิดนึงว่าตอนนั้นเราคุยเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันค่ะ
ก็ในตอนนั้นนะฮะ ก็ย้อนไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือเมื่อช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ก็ท่านทูตศศิรัตน์นะครับ ณ ตอนนั้นซึ่งเป็นเอ่อเอกอัครราชทูตของประเทศไทยประจำเคนยานะครับ ก็ได้ไปเปิดศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตรไทยเคนยานะครับ ที่สถาบัน Kenya School of Agriculture นะครับผมที่เมืองเนียรีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ห่างจากเมืองหลวงของเคนยาก็คือไนโรบีเนี่ยประมาณ
อืม
สาม ชั่วโมงครับ ซึ่งก็ไปเปิดศูนย์เอาไว้เมื่อปีที่แล้วครับผม
ค่ะ
หกกรกฎาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ค่ะตอนนั้นก็คือเราอุ้ยเกือบหนึ่งปีไปแล้วเนาะ
หนึ่งปีแล้วครับ
ที่เราได้มีการพูดคุยตอนนั้นต้องบอกว่าโดมแบบก็ยังไม่เคยไปเคนยาเลยถูกไหม
ไม่เคยเห็นเคนยา
ค่ะเราสองคนก็มองคิดไปตามรูปภาพที่ทางสถานทูตเขาได้มีการนำส่งมาให้เราแล้วก็ออนไลน์คุยกันระหว่างสถานทูตแล้วก็ทาง
ใช่ครับ
TICA เราแล้วก็รวมทั้งทางเคนยาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยวันนี้ค่ะน้องโดมได้มีโอกาสเดินทางไปเขาเรียกว่าเดินทางติดตามไปกับผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมคะ
ติดตามกับผู้เชี่ยวชาญใช่ครับ
ค่ะไปที่เคนยา ก็เลยอยากจะเชิญน้องโดมมาเล่าให้เราฟังค่ะว่าไปครั้งนี้เนี่ยไปเมื่อไหร่ไปกับใครแล้วไปทำอะไรอ่ะคำถามที่หนึ่งไว้ก่อนเลยค่ะ
ได้ครับผมก็เรียกว่าต่อยอดจากคลิปก่อนหน้านะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดคลิปก่อนหน้าย้อนไปฟังกันได้นะครับผม
ค่ะ อืมถูกต้องค่ะ
ครับก็ในการเดินทางนะครับผมเนื่องจากว่าเรามีวางแผนกันว่าหลังจากที่มีการเปิดศูนย์แล้วนะครับ ศูนย์มีการรันไป
อืม
พัฒนาไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็จะมีการพาผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อไปจัดฝึกอบรม รวมถึงไปติดตามดูพัฒนาการของโครงการนะครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ในในโครงการของเราเนี่ยจะมีเรื่องของแปลงสาธิตด้วยก็ท่าน คณาจารย์ของมหาลัยขอนแก่นเนี่ยครับก็จะได้ไปดูในเรื่องของ แปลงสาธิตด้วยว่าเราจะปลูกพืชชนิดไหนอยู่ในพื้นที่นะครับ
อืม
ก็การเดินทางครั้งนี้นะครับก็จะประกอบด้วยผมนะฮะก็คือผมแล้วก็มีคณาจารย์จากคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นจำนวนสามคนนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีทาง เจ้าหน้าที่ของสถานเอกอัครราชทูตประจำกรุงไนโรบีนะครับร่วมติดตามไปด้วยครับก็เพิ่งไปสดๆร้อนๆครับเมื่อไม่นานมานี้ช่วงวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับถึง สี่ มิถุนายนครับผมก็อย่างที่เล่าไปก็คือเพื่อสำรวจ
อืม
พื้นที่โครงการไปดูพัฒนาการของศูนย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปจัดฝึกอบรมด้วยครับผมครั้งนี้เราเราเข้าไปจัดฝึกอบรมในสถานที่เลยนะฮะ
อืม ค่ะ
รวมถึงว่าก็ได้ไปดูด้วยว่าอ่ะแปลงสาธิตของเราที่จะจัดทำเนี่ยครับเราจะมาพัฒนาและปลูกพืชชนิดไหนจะมีขนาดประมาณเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ
อืม อันนี้ก็คือจริงๆแล้วจะว่าไปก็คือเป็นหนึ่งในแผนงานโครงการของเราอยู่แล้วที่ที่เราได้มีการ
เป็นหนึ่งในแผนงานโครงการอยู่แล้วครับ
จัดทำแผนงานร่วมกันกับทางผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ทางทางเคนยาด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการเราอะนะคะค่ะหลังจากที่เข้าไปดูแล้วเนี่ยกิจกรรมที่เราไปทำเนี่ยเราไปทำอะไรบ้างคะเมื่อกี้พูดมานิดๆละว่ามีการอดอบรมด้วยอ่ะงั้นเล่าให้เราฟังว่าไปอบรมอะไรแล้วอบรมแบบไหนค่ะ
ครับผม นี่แหละ ครับ ได้ครับก็ อ่าเกริ่นก่อนว่าเคนยาเนี่ยไกลจากไทยมากนะครับการเดินทางไปเนี่ยต้องได้หลายๆอย่างเราต้องไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างเพื่อความคุ้มค่านะครับผม
โอ้ใช่ อืม ไปครั้งเดียวนี้ต้องได้หลายๆกิจกรรมเลยอ่ะโอเค
ใช่ครับดังนั้นก็ผมก็แยกมาเลยนะครับก็จะมี อ่าวันแรกนะครับเราก็จะมีการไปพบหารือกับคณะอาจารย์ของทางเอ่อ เค เอส เอ ก็คือ Kenya School of Agriculture นะครับเพื่อ
ค่ะ
หารือกันว่าอ่ะโอเคเรามาในครั้งนี้เนี่ยจะมีการฝึกอบรมอะไรบ้างรวมถึงว่าจะมีการเอ่อ ไปพบปะหรือพูดคุยกับใครส่วนตรงไหนบ้างโดยขอให้ทาง เค เอส เอ เนี่ยเป็นผู้ประสานงานนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีการฝึกอบรมครับซึ่งการฝึกอบรมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองหลักสูตรด้วยกันนะฮะก็คือจะจัดกันไปแบบคู่ขนานครับผมก็คือกลุ่มหนึ่งจะฝึกอบรมเรื่องของการพัฒนาดินนะครับก็จะมีในเรื่องของการตรวจสอบแร่ธาตุจากดินนะครับการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ตรวจสอบเอ่อเขาเรียกอะไรนะครับเป็นเนื้อดินนะครับว่าเนื้อดินเป็นยังไงการใช้
อืมเป็น texture ของมันลักษณะมันเป็นแบบไหนค่ะ
ใช่ texture ของมัน ใช่ครับซึ่งการตรวจสอบนี้ก็คือจะช่วยทำให้รู้ว่าโอเคดินแบบนี้ควรปลูกพืชอะไรประมาณนั้นครับ
โอ้
แล้วก็มีการสอนการใช้โปรแกรมความต้องการใช้น้ำ
อืม
ในในเคนยาด้วยซึ่งโชคดีมากที่เหมือน เหมือนที่เราไปฝึกอบรมอะครับเป็นอาจารย์ฝึกอบรมอาจารย์ training train the trainer นะครับทำให้การพูดคุยกันเนี่ยมันง่ายแล้วก็
อืม
smooth มากยิ่งขึ้นครับผม ฝึกอบรมแล้วในระหว่างการฝึกอบรมครับเราก็ยังมีการเอ่อเดินทางไปพูดคุยกับชาวบ้านเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงอะนะครับว่าเขาเนี่ยปลูกพืชอะไรกันซึ่งจากที่ไปเนี่ยก็พบว่าสิ่งที่เขาจะปลูกกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นมันฝรั่งถั่วข้าวโพดก็คือจะเป็นธัญพืชส่วนใหญ่แต่จะปลูกในพื้นที่เดียวกันเขาจะไม่ค่อยแบ่งไม่ได้จะไม่ได้แบ่งเป็นโซนโซนนะครับก็คือจะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ปลูกพื้นที่กันแล้วก็จะมีพวกผักสวนครัวประมาณนั้นครับแล้วก็หลักสูตรที่สองครับอบรมเยอะมากหลักสูตรที่สองเนี่ยจะเป็นการฝึกอบรมเรื่องการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรหรือรถไถเดินตามนะครับซึ่งก็เป็นทีมช่างที่เอ่อเราได้มีทางสถานทูตนะครับได้เป็นผู้จัดซื้อตัวรถไถเดินตามนี้ซึ่งเขาก็สนับสนุน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
การจัดฝึกอบรมการใช้งานให้นะครับ
อืมค่ะ
หลักสูตรที่สองแล้วหลักสูตรที่สามครับมีอีกหนึ่งหลักสูตรสามหลักสูตรครับอย่างที่บอกครับต้องไปให้คุ้มค่าครับ
โอ้สามหลักสูตรเลยนะ คุ้มคุ้มคุ้มมากเลย <laughs> ค่ะ
ส่วนหลักสูตรที่สามนะครับก็จะเป็นของเอ่อทางคณะอาจารย์ของมอเกษตรเช่นกันนะครับก็คือเรื่องของการเอ่อสสารสกัด
อืม
เพื่อใช้กำจัดแมลงครับผมโดยใช้พืชท้องถิ่น
อ๋อมาทำ
และก็เป็นเรื่องของโรคพืชครับผมประมาณไหนครับ
อืม มันเหมือนกับเราไปเพื่อที่จะไปรู้เขาเนาะว่าเขามีความเชี่ยวชาญอะไรยังไงบ้างแล้วก็ดินเขาเป็นยังไงเราต้องใช้โปรแกรมอะไรยังไงแล้วเขาปลูกอะไรและในขณะเดียวกันคนของเราก็คือคณะอาจารย์ที่ไปก็มีองค์ความรู้อะไรที่จะไปเผยแพร่ไปถ่ายทอดให้กับทางเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับผม
อืมฟังดูแล้วก็แบบน่าสนใจมากเลยอะ
ครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยศูนย์เรียนรู้ล่ะคะเป็นยังไงบ้างโดมค่ะ
ส่วนศูนย์เรียนรู้ครับผมก็หลังจากที่เปิดไปเนี่ยผมก็ได้มีการติดตามเนี่ยก็คือเกือบครบหนึ่งปีพอดีครับก็มีทั้งหมดเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดฐานเรียนรู้นะครับซึ่งแต่ละฐานเรียนรู้เนี่ยก็เอ่อได้มีการใช้งานรวมถึงก็มี
ค่ะ อืม
คณะนักศึกษานะครับก็แวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าช่วงที่ผมไปเนี่ยพอดีมันเป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงสอบ
โอ้ ค่ะ
final ของเขาอะครับก็นักเรียนก็จะมาแค่เอ่อช่วงที่เขาจะสอบแล้วก็พอสอบเสร็จเขาก็จะเดินเข้าไปดูประมาณนั้น
อืม ค่ะ
ครับผม ส่วนแปลงสาธิตอ่าเรามีแปลงสาธิตด้วยแปลงสาธิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแผนของโครงการของเรานะครับที่ที่จะเชื่อมโยงกับทางศูนย์นะครับก็คือมีศูนย์เรียนรู้แล้วได้เรียนรู้ภาคทฤษฎีภาคปฏิบัติไปใช้แปลงสาธิตตัวแปลงสาธิตเนี่ยเราก็ได้มีการเอ่อไปสำรวจแล้วก็วางแผนนะครับโดยการวางแผนเนี่ยอันนี้อันนี้เราบอกผลได้เลยใช่ไหมครับพี่ยุครับได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ได้ได้ได้อยากรู้เหมือนกันค่ะ
ครับก็หลังจากที่เราได้มีการไปศึกษาเรื่องของแปลงสาธิตนะครับรวมถึงสำรวจเนี่ยก็เราก็คุยกับทางอาจารย์ของมขอนแก่นนะครับอาจารย์บอกว่าเราไม่ควรไปนำเสนอพืชชนิดใหม่ของเขาควรจะเป็นพืชที่เขาปลูกอยู่ที่ในพื้นที่นั้นดีกว่า
ค่ะ อืม อืม อ๋อถูก
เป็นพืชที่เขาปลูกในพื้นที่แต่เราจะไปพัฒนายังไง
อืม ค่ะ
ให้พืชของเขามีผลผลิตที่ดีขึ้นดังนั้นการวางแผนของเราก็คือเราจะขอจะเป็นการปลูกพืชสวนครัวครับเป็นผักต่างๆที่เขาปลูกอยู่แล้วแต่เรา
อืม ก็คือเป็นที่เขาบริโภคอยู่แล้วที่เขากินอยู่แล้วค่ะ
ใช่ ใช่ครับก็ rely on มาจากที่เราไปดูจากเกษตรกรท้องถิ่นนะครับ
อืม ค่ะ
ปลูกปุ๊บเราจะมี อ่า เรื่องของแนวทางการจัดการดินจัดการน้ำให้เขาใช้องค์ความรู้ที่เรามีอะครับเอาไปผลิตเอาไปพัฒนาแปลงสาธิตของเขาให้ดียิ่งขึ้นประมาณนี้ครับ
อืม โอ้ เห็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างอะนี่เป็นครั้งแรกที่เราไปเห็นผลงานของเราเนาะแล้วก็ที่ผ่านๆมาเนี่ยอย่างที่เคยเราเคยพูดกันก็คือโครงการนี้มันเริ่มมาในตอนสมัยที่เกิดโรคระบาดคือโรคโควิด
ใช่ครับ โควิด สิบเก้าใช่
แล้วก็เป็นแบบเป็นโครงการที่เราเนรมิตอยู่ในความฝันของเราวางแผนแบบทิปๆอะไรอย่างเงี้ยพอเราไปดูพื้นที่จริงแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะแล้วก็ผลตอบรับที่ทางคนเข้ารับการอบรมเขารู้สึกยังไงบ้างพอพอมาเจอเราตัวเป็นๆหรืออาจารย์ตัวเป็นๆหลังจากที่
ครับ
มองกันผ่านกล้องมาตั้งนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันดับแรกเลยเนี่ยจะบอกว่าภูมิใจมาก <laughs> ภูมิใจมากครับผมที่ที่เอ่อต้องถ้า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 ใครใครได้ฟังคลิปที่แล้วนะครับจะบอกเลยว่า
<laughs> อืม
โครงการนี้เป็นโครงการแรกที่ผมจับหลังจากเข้ารับเข้ามาทำงานที่นี่เลยเข้ารับราชการทำงานที่นี่เลยครับ
และอ่าใช่ ค่ะ
ผ่านไปหนึ่งปีพอได้ไปดูอะครับมันก็ได้เห็นว่าอ๋อมันมีพัฒนาการอยู่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเขาเรียกอะไรสมเสร็จสมบูรณ์เสียทีเดียวครับมันก็ต้องมีการพัฒนาต่อไป
อืม ค่ะ
ประมาณนั้นครับซึ่งในในการอบรมเนี่ยครับพอเราไปได้อบรมได้ไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของเคนยานะครับ
อืม
เคนยาเขาก็ค่อนข้างเอ่อให้ความสนใจดีครับรวมถึงว่าได้มีเขาก็เหมือนมีการนำความรู้อะครับจากที่ได้ฝึกอบรมเนี่ยไปสอนนักศึกษาของเขาแล้วด้วย
ค่ะ อื
ใช่ครับก็คือเรื่องของการทดสอบดินครับเขาก็ได้มีการนำเอ่อการทดเทคนิคการทดสอบดินเนี่ยไปสอนนักศึกษาของเขาแล้ว
ม ค่ะ โอ้โห
ครับซึ่งก็เขาก็นำรูปมาฝากกันก็เรียกว่าค่อนข้างภูมิใจภูมิใจมากครับที่รู้สึกว่าเขาไม่ได้เรียนไปแล้วทิ้งเปล่าอะครับเขาเรียนไปแล้วเขาได้นำไปใช้จริงๆก็รู้สึกดีมากๆครับ
อืม ใช่ อย่างน้อยก็เป็นการติดตามผลด้วยเนาะว่าเราไปดูแล้วว่าหลังจากที่เราทำงานร่วมกันมาประมาณปีนิดๆเนี่ยผลมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็สิ่งที่เราอบรมเขาไปเขาเอาไปสอนยังไงแล้วก็
ครับ ใช่
มีการเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างอะไรเงี้ยโหคือฟังดูแล้วก็ต้องถือว่าโดมแบบโชคดีมากเลยนะที่แบบพอเข้ามาทำโครงการแล้วเราเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มวงจรของโครงการเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
อันแรกก็คือหารือคุยกันแล้วเสร็จแล้วก็มีการเข้ามาสำรวจ มันก็จะกลายเป็นไซเคิลของการทำงานโครงการของกรมความร่วมมือเรานี่เองว่าการทำงานของเราไม่ใช่ว่าอยู่ๆนึกอยากจะเข้าไปทำโครงการก็เข้าไปทำเลยไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
เราก็ต้องไปคุยไปดูบริบทของเขาว่าเป็นยังไงบ้างดินเป็นยังไงปลูกอะไร
ครับ
เราจะเข้าไปส่งเสริมไม่ใช่ไปส่งเสริมในสิ่งที่เขาไม่กิน
ใช่ใช่
ถ้าแบบนั้นนี่ก็ไม่รู้จะไปส่งเสริมเขาเพื่ออะไรเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
โหฟังดูแล้วก็คิดว่าในการเดินทางไปครั้งหนึ่งนี่แบบเขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยหลายกิจกรรมมากเลยอะ
ต้องต้องจำเป็นต้องทำอย่างนี้ครับเพื่อให้คุ้มค่าที่สุดเราไปในนามของเอ่อรัฐบาลไทยนะครับต้องพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าเราไปปฏิบัติหน้าที่ของเราดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้คุ้มค่ากับเงินที่เขาให้เราไป
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ใช่
ทีนี้พี่ยุอยากรู้นิดนึงว่าก็ไม่เคยไปเคนยาเหมือนกันเนาะ
ครับ
ก่อนไปเป็นยังไงบ้างอะภาพของเราในการก่อนไปเคนยาน่ะรู้สึกยังไงว่ามันเป็นประเทศยังไงแล้วก็รู้แบบ
โอ้
คาดหวังอะไรยังไงบ้างอ่ะเล่าหน่อย
ก็ต้องพูดอย่างนี้ว่านี่เป็นการเดินทางต่างประเทศที่ไกลมากที่สุดในชีวิต
กี่ชั่วโมงอ่ะ
รวมเปลี่ยนเครื่องด้วยประมาณ สิบสอง ชั่วโมง
โอ้แม่เจ้าสิบสองชั่วโมง
สิบสองสิบสามชั่วโมงโดยประมาณครับผมแล้วก็
ค่ะ อืม
ในหัวเนี่ยอ่าเราเราอย่างที่เราเคยเห็นในสารคดีใช่ไหมครับพี่ยุเคนยาคืออะไรครับทุ่งสะวันนาสัตว์ป่ามีเสือวิ่งอ่าแต่
ค่ะ ใช่ เออ พี่ก็จะภาพพี่ก็จะเป็นแบบนั้นแหละ
ใช่ครับแต่จะบอก
ใส่ชุดซาฟารีอะไรอย่างงี้ไปอืมค่ะ
อ่าประมาณนั้นใช่ แต่จริงๆไม่ใช่เลยครับ
อ้าว
จริงๆฮะไม่คืออาจจะพูดว่าไม่ใช่ซะทีเดียวก็ไม่ได้คือ
อ่า
ในเมืองเนี่ยอ่ะอย่างไนโรบีเนี่ยครับในช่วงที่ผมอาจได้มีการไปพบพูดคุยกับทางสถานทูตรวมถึงตอนก่อนจะกลับอะนะครับที่กลับมาขึ้นเครื่องเนี่ยไนโรบีเป็นเมืองใหญ่มากครับไนโรบีเป็นเมืองที่เจริญมาก
อืม ค่ะ
แต่เขายังคงผสมผสานธรรมชาติและเมืองเอาไว้ได้อย่างดีคือต้นไม้เยอะมาก
อืม อืมนี่คือข้อดีเลย
รวมถึงครับรวมถึงเมืองที่ผมไปเนี่ยฮะกลายเป็นว่าเป็นเมืองบนหุบเขาต้นไม้เยอะมากครับเป็นป่าหมดเลยครับแทบจะไม่มีทุ่งหญ้าเลยครับ
อ๋อ อืมค่ะ
คือทุ่งหญ้าเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างอะไรคือก็ตามในพื้นที่ที่เราเห็นในสารคดีนั่นแหละครับถูกแต่ว่าเมืองที่ผมไปเนี่ยบังเอิญว่ามันเป็นพื้นที่สูงครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีความเป็นป่าเขียวๆหน่อยและช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝนของเขาพอดีครับก็คือค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ทีเดียวครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ ค่ะ แล้วก่อนไปเราต้องเตรียมตัวยังไงอะฉีดวัคซีนฉีดอะไรไหมเพราะมันเป็นป่าพวกแบบเขาเรียกว่ายุงเยิงอะไรเยอะเออแล้วเตรียมตัวยังไงอะก่อนไปอะค่ะ
อ่าครับ ก็เอ่ออันนี้เป็นกฎบังคับนะครับเป็นกฎหมายระหว่างประเทศเลยก็คือการเดินทางเข้าเคนยานะครับหรือแอฟริกาใต้ซาฮารานะครับก็คือใต้ทะเลทรายซาฮาราลงมาเนี่ยจำเป็นต้องฉีดวัคซีนไข้เหลือง
ค่ะ ค่ะ อื
ครับผมซึ่งวัคซีนไข้เหลืองเนี่ยก็จะมีบริการอยู่หลายพื้นที่ในในทั้งต่างจังหวัดและในกรุงเทพนะครับผมก็เอ่อสำหรับใครที่เดินทางไปนะครับก็อย่าลืมนะครับต้องฉีดวัคซีนไข้เหลืองด้วย
ม ค่ะ ล่วงหน้ากี่วันค่ะหรือว่าไม่มีกำหนดเราเราแต่
จริงๆอย่างน้อย สิบ วันครับ อย่างน้อย สิบ วันคือถ้าฉีดก่อนยิ่งดี
อืม
เพราะว่าตัววัคซีนก็จะทำงานได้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 เต็มประสิทธิภาพนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่มีเวลาจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างน้อย สิบ วัน
ค่ะโห
ครับ
ก็ต้องเป็นการเตรียมตัวเนาะคนเราเราต้องแบบเขาเรียกว่าเราเดินทางไปที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องแบบพยายามที่จะ protect ตัวเองไว้ว่า
ใช่ครับ
เพราะเรื่องโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคติดต่ออะไรพวกนี้มันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้อยู่เสมออยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับผม
แล้วทีนี้พอฉีดวัคซีนเสร็จเดินทางขึ้นไปเสร็จปุ๊บนั่งไปสิบสองชั่วโมงพอลงไปปุ๊บเฮ้ยสารคดีเป็นแบบนี้ของจริง
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนซะทีเดียว
ไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนซะทีเดียวใช้คำว่าไม่เหมือนซะทีเดียว
<laughs> อ่ามีอะไรอยากจะเล่าให้เราฟังบ้างไหมมีอะไรน่าประทับใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ดีกว่า คือผมชอบอย่างหนึ่งคืออ่าจะพูดยังไงดีมันก็จะเหมือนลักษณะเอ่อคนเขาเป็นคนผิวผิวดำใช่ไหมครับผิวสีใช่ไหมฮะในภาพเราเนี่ยอาจจะมองว่าเขาดูดุ
อืมผิวสีค่ะ ใช่
ใช่ไหมฮะดูดุ
พี่เป็นคนกลัวคนตัวดำอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะจะมีความรู้สึกเขาจะดุดูหน้าเกรงขามเพราะด้วยความดำๆทะมึนทะมึน
<laughs> ใช่ ใช่ครับ ครับ
อ่า
แต่จริงๆคนเคนยาใจดีมากครับคนเคนยา friendly มากและคนเคนยาค่อนข้างเอ่อไม่
อ๋อ อืม
ไม่มองคนต่างชาติเป็นของแปลกคือหลายๆที่เราจะเคยเห็นว่าเขาจะชอบจ้องคนต่างชาติใช่ไหมครับแต่เคนยาไม่เป็นเลยครับ
เออใช่ เพราะเราสีผิวไม่เหมือนเขาด้วยไง
ใช่ใช่
ออกจะเหลืองอะแทบจะขาวกว่าเขาด้วยซ้ำไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่คือเขาอาจจะชินกับฝรั่งแต่อาจจะไม่ชินกับเอเชีย แต่เคนยาไม่เป็นเลยครับ
อืมอืม
เคนยาคือเอ่อทุกคน friendly มาก ทุกคนเจออย่างอย่างผมได้มีโอกาสในช่วงหลังจากฝึกอบรมเสร็จนะครับ ก็ได้มีโอกาสไปสำรวจตลาดของเขาในเมืองนี้ครับ
ค่ะ อ้าวเป็นยังไงมั่ง
ตลาดก็คืออุดมสมบูรณ์ครับ พืชผักนานาชนิดผักสดทุกอย่างแบบดีมากและ
อืม
คนใจดีมาก ทุกคนยิ้มแย้มให้กัน แล้วก็ปลอดภัยนะครับ จริงๆคือเคนยาปลอดภัยมากไม่ไม่ได้มีความรู้สึกอันตรายหรือมีแบบมา pickpocket หรืออะไรไม่ไม่เจอเลยครับผมเคนยาคือปลอดภัยมากครับผมพูดเลย
อืม โอ้โห นี่แอบแอบเป็นตัวแทนการท่องเที่ยวของเคนยา ได้รับได้รับการติดต่อประสานงานหรือเปล่าเดี๋ยวไปให้ไปเที่ยวเคนยาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่ยุไปเจอแบบผมพี่ยุก็จะคิดแบบผมครับผมพูดเลยผมพูดเลยว่าจริงๆครับคือ
อ๋อเหรอ ใช่
ดีดีมากๆครับถ้าใครมีโอกาสนะครับได้ไปรวมถึงถ้าได้ไปดูโครงการของผมก็เชิญได้ครับผมที่เคนยาครับ
อ่าใช่ โอ้โหแต่พี่ว่าโชคดีนะมากเลยนะที่ไปเคนยาแล้วได้ไปดูตลาดของเขาเนาะเคยได้รับการแบบเอ่ออบเขาเรียกว่าเป็นการบอกเล่ามาจากท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านบอกว่าการที่เราไปต่างประเทศแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะรู้ว่าวิถีของคนที่นั่นเป็นอย่างไรเนี่ยก็คือให้ไปเดินตลาด
ใช่ครับ ครับ
อย่างพี่เคยไปที่เคยพี่เคยไปเอ่อไปที่อย่างลาวหรือไปที่ไหนเนี่ยเราก็ไปดูตลาดเราก็จะเห็นเลยว่าวิถีชีวิตเขาเป็นอย่างไรอย่างที่ลาวเนี่ยเขาก็จะมีพวกแบบปลาสดหรืออะไรขายผักพืชผักอะไรต่างๆนานาที่เขาปลูกเองเงี้ยมันก็ทำให้เห็นว่าแบบเออประเทศเขาแบบมีความเป็นอยู่ยังไงอันนี้ก็เหมือนกันเราก็ได้รู้ว่าเคนยาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนใหญ่บริโภคอะไรก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลมาใช้ในการวิเคราะห์ในการแผนงานที่เราจะทำต่อไปด้วยนะคะ
ถูกต้องครับผม
ทีนี้ก็กลับเข้ามาสู่คำถามของพี่ว่าสิ่งที่เราต้องทำต่อไปสำหรับโครงการนี้คืออะไรอะคะ
หลังจาก ไปมาปุ๊บใช่ไหมครับกลับมาเนี่ย
อืม
การบ้านเยอะมากครับการบ้านเยอะมากจริงๆ
อืม
แต่ว่าหลักๆแล้วเอาตามแผนก่อน
ใช่ค่ะอ่าเอาตามแผนนะคะ
ตามแผนของเรานะครับ ก็คือมีก็จะมีเรื่องของการอ่ะจะมีการส่งอาสาสมัครเพื่อนไทยครับผมเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ที่นู่น
อืมค่ะ กี่คนคะ
จำนวนสองคน
สองคน
ครับผมซึ่งอาสาสมัครเพื่อนไทยนี้เนี่ยก็ อ่าการเดินทางของผมครั้งนี้ครับเหมือนเป็นการไปวางแผนไว้ให้อาสาสมัครเพื่อนไทยเขาได้เดินทางเข้าไปปุ๊บเขาได้ทำงานได้เลย
อืม
ครับก็คือหลักๆแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาตัวแปลงสาธิตเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเราเนี่ยไปวางแผนไว้ให้เขาเราจะไปเราไปบอกเขาว่าควรจะปลูกอะไรทำอะไรบ้างส่วนเขาจะเป็นผู้ไปลงมือปฏิบัติให้เรา
อ๋อ
ให้ไปเอ่ออ่ะโอเคจะปลูกใช่ไหมมึงปลูกอะไรเดี๋ยวเราจะพัฒนาประมาณไหนอย่างนี้ครับผมที่สองอย่างที่สองก็คือในเรื่องของการฝึกอบรมครับผมซึ่งจะเป็นการฝึกอบรมออนไลน์
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราฝึกอบรมในพื้นที่จริงไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่หมดหลักสูตรเรายังมีหลักสูตรที่จะไปฝึกอบรมให้เขาอีกเพิ่มเติมครับผมจะเป็นในเรื่องของ
อืม
บอกใบ้ได้ไหมฮะ
ได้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 
<laughs> จะเป็นในเรื่องของเอ่อ การทำธุรกิจการเกษตรครับ
โอ้โห
ใช่คือ
อืมเพราะเราให้วิชาการไปแล้วเนาะ
อยู่ในแบบนี้ ใช่ครับ
เขาก็ต้องคิดไปต่อยอดว่าจะทำธุรกิจการเกษตรคุณต้องมองอะไรยังไงเอ่อไป
ใช่ปลูกแล้วเอาไปไหนต่อประมาณนั้นใช่ครับ
ก็ต้องครบวงจรของการทำงานด้วยอืม
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อันนี้คืออาสาสมัครจะเข้าไปเติมเต็มตรงนี้ให้ถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
อืมก็อย่างที่หลายๆครั้งที่เราบอกเนาะว่าอาสาสมัครเพื่อนไทยที่เราส่งเข้าไปปฏิบัติงานในต่างประเทศนี้เราถือว่าเป็นบทบาทสำคัญ บทบาทหนึ่งของการทำงานโครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเพราะว่าน้องๆพวกนี้ค่ะจะไปช่วยเราในการขับเคลื่อนการทำงานของโครงการต่างๆของเราเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไปห้าวันนี้ก็คือแบบถือว่าแบบเยอะมากแล้วแล้วก็
เยอะมากครับ
ภาระงานผู้เชี่ยวชาญก็ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นตัวช่วยสำคัญของเราก็คืออาสาสมัครเพื่อนไทยนี่เอง
ใช่ครับ อาสาสมัคร ใช่ครับ
เราก็ส่งไปสองคนนี้ตำแหน่งอะไรอะนักพัฒนา
เป็นตำแหน่งนักพัฒนาการเกษตรครับ
ค่ะน้องสองคนนี้ก็จะไปช่วยขับเคลื่อนโครงการของโดมเพื่อให้เกิด
ใช่ครับ
บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราได้วางไว้เนาะ
ครับรวมถึงไปเป็น ที เอ ให้กับผู้เชี่ยวชาญด้วยครับเพราะว่าในการฝึกอบรมเนี่ยเป็นการฝึกอบรมออนไลน์
อื
ดังนั้น
ม
อาสาสมัครที่อยู่ที่นู่นนะครับเขาก็จะเป็นคนให้คำปรึกษาได้ว่าการฝึกอบรมหลักสูตรเนี้ยมันเอ่อถ้าสมมติเขาไม่มีมีอะไรไม่เข้าใจอะครับก็จะเหมือนจะเป็นสื่อกลางระหว่างตัวอาจารย์กับ ผู้เข้าอบรมใช่ครับ
กับผู้อืม เอ๊ะ time time zone ของเขากับเรามันต่างกันยังไงอะค่ะ
เราเนี่ยจะเร็วกว่าเขาครับประมาณสี่ชั่วโมงอย่างตอนนี้เนี่ยสิบเอ็ดโมงกว่าเนี่ยครับณณณตอนที่ถ่ายอยู่นะครับคุณผู้ชมผู้ฟังครับทางนู้นเนี่ยจะประมาณเจ็ดโมงเช้า
อืม อืม ค่ะ
ใช่ครับ
อืม งั้นคือเราก็เป็นคนในอนาคตของเขาเขาเป็นอดีตของเรา <laughs> โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ด้วย
ใช่ครับ เขาเป็นอดีตของเราฮะ
time zone ที่ต่างแต่ก็แต่แต่ยังโชคดีนะที่ time zone ต่างกันไม่มากเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขายังสงสัยในช่วงเวลาทำการเนี่ยเราก็ยังอยู่ในเวลาทำงานอยู่
ไม่เยอะมากครับใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ก็สามารถที่จะโต้ตอบทางอีเมลหรืออาจจะ Facebook อะไรคุยกัน FaceTime คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อู้ โอเคงั้นพี่ขยุขออนุญาตขอเป็นคำถามสุดท้ายสำหรับครั้งนี้เลยก็แล้วกันว่า
ครับ
การการที่โดมได้ เดินทางไปร่วมปฏิบัติงานกับผู้เชี่ยวชาญครั้งนี้ค่ะโดมอยากจะขอบคุณอะไรใครบ้างคะ
อันดับแรกนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับท่านอุรีรัตน์เจริญโตนะครับที่ มองเห็นศักยภาพและให้โอกาสนะครับเรียกว่าเป็นน้องใหม่ของกรมนะครับ
อืม ค่ะ
ได้มีโอกาสเดินทางติดตามคณะไปไกลถึงเคนยานะครับให้ไปช่วยปฏิบัติงานที่นู่นนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทีมสถานทูตนะครับที่อำนวยความสะดวกสถานทูตณกรุงไนโรบีนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางนะครับในการติดต่อประสานงานกับทางเค
อืม อืม
เอส เอ ด้วยเรื่องของโลจิสติกต่างๆนะครับให้การเดินทางครั้งนี้ราบรื่นที่สุดนะครับ
ค่ะ อืม
และต้องขอบคุณ ทีมอาจารย์นะครับจากคณะเกษตรศาสตร์ม.ขอนแก่นด้วยที่ ทั้งอาจารย์ที่ร่วมเดินทางไปนะครับสามท่านและอาจารย์ที่เป็นทีม
ค่ะ
support อยู่ด้านหลังที่คอยคิดหลักสูตรนะครับให้เราด้วยนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องขอบคุณทางฝ่ายเคนยาด้วยนะครับที่เป็น Active Participant นะครับเป็นผู้เข้าร่วมฝึกอบรมที่ดี มากๆรวมถึงคนอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อถึงนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับผม
อืม อย่างน้อยก็เป็นพวกแบบ back office ของเราเองเนาะเพื่อนๆร่วมงานที่
ใช่ครับ ใช่ทีมการเงินที่ใช่ที่
ทีมการเงิน ที่ที่ช่วยแบบทำให้เราสามารถเดินทางไปปฏิบัติงานในครั้งนี้ได้อย่างราบรื่น
รับรื่นใช่ครับ
ค่ะ แล้วเหนือสิ่งอื่นใดก็คือจริงๆแล้วอย่างที่โดมไปติดตามไปกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยโดมก็จะไปเจอข้อมูลอะไรเยอะแยะเลยถูกไหม
มากๆครับผม
อืมซึ่งข้อมูลเนี่ย
ข้อมูลที่ได้เนี่ยเรียกได้ว่า เป็น มันเป็นข้อมูลที่เรียกว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ไม่ใช่ข้อมูลแห้งๆที่เราเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับมันเป็นข้อมูลดิบที่เราไปเจอในพื้นที่จริงๆเนี่ยมันก็ทำให้เราได้นำความรู้อย่างเงี้ยครับได้นำแนวคิดมาวิเคราะห์แล้วก็ปรับใช้กับการดำเนินโครงการของเราต่อไปได้นะครับรวมถึงการเดินทางเนี่ยนะครับมันมันมีเรื่องราวจริงๆครับมันเป็น lesson learn ที่ทำให้ผมเนี่ยได้นำกลับมาคิดได้นำกลับมาทบทวนว่าอ่ะครั้งนี้มันอาจจะมีอะไรไม่ครบถ้วนอาจจะมีอะไรที่เราตกหล่นไปบ้างแต่ครั้งหน้ามันจะดีขึ้นจากที่เราได้เดินทางในครั้งนี้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าครบจบกระบวนความในการที่ได้มีโอกาสในการติดตามการปฏิบัติงานของผู้เชี่ยวชาญซึ่งไปไกลถึงเคนยาเลยนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็การเดินทางในแต่ละครั้งของน้องๆที่เพิ่งเข้ามารับราชการใหม่แบบนี้พี่มองว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย
ครับ
พี่นะกว่าจะได้มีโอกาสเดินทางอย่างโดมนะแบบใช้เวลาในการสั่งสมประสบการณ์แบบนานมากกว่าที่ผู้ใหญ่จะให้ความไว้วางใจในการที่ให้เราเขาเรียกว่าบินเดี่ยวเลยนะโดยที่ไม่มีพี่เลี้ยงไปเลยอ่ะ
บินเดี่ยวจริงๆไม่มีไม่ไม่ไม่ได้มีหัวหน้าฝ่ายไป
พี่ต้องบอกว่าแบบสุดยอดมากเลยแสดงว่าความความไว้วางใจที่ทางกรมหรือว่าทางผู้ใหญ่มีให้โดมเนี่ยก็ถือว่าแบบเยอะมากเลยแล้วก็อยากจะให้แบบเก็บประสบการณ์ดีๆเหล่านี้ไว้แล้วก็สิ่งที่เราไปพบไปเจอความทรงจำดีๆเนี่ยเอาไปถ่ายทอดหรือว่าเก็บไว้ในความทรงจำของเราแล้วก็เวลาที่มีเพื่อนๆจะไปหรือได้มีโอกาสในการที่จะไปในที่อื่นเนี่ยก็อย่างที่โดมบอกไว้ก็คือเป็นบทเรียนของเราเนาะเป็นบทเรียนอันล้ำค่าซึ่ง
ครับขอบคุณครับ
เราเดินทางเองเรายังไม่ได้แบบนี้เลยนะถูกไหมอ่ะอันนี้เป็นถือว่าเป็นเป็นเป็นบทเรียนหรือว่าเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับการทำงานด้วยแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากเลยนะคะค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณโดมมากๆเลยที่
ใช่ ครับ ครับขอบคุณพี่เช่นกันครับผม
ค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางไทก้าพัฒนาทั่วโลกนะคะแล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ได้ไปเดินทางไปปฏิบัติงานร่วมกับทางผู้เชี่ยวชาญของไทยเราที่ประเทศเคนยานะคะ
ครับ
ไกลถึงเคนยาน้องโดมก็ไปมาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่จะคอยติดตามอีกว่าต้องมีประเทศอื่นอีกที่โดมได้ไปมาแล้ว
มี
มีเมียนมาใช่ไหมและค่ะและ
มีครับมีเมียนมาครับสดสดร้อนร้อน
ในอนาคตใกล้ๆนี้ก็ยังจะมีประเทศอื่นๆอีกที่
ๆครับ
น้องโดมเรารับผิดชอบยังไงก็จะเชิญมานั่งพูดคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแบบนี้ไปนะคะ
ครับผม ไม่ได้ไปเที่ยวนะครับไปปฏิบัติงานนะครับผมหลายคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะไปหลายที่หลายที่นั่นหมายความว่าไปทำงานจริงๆครับผม
ค่ะ <laughs> ใช่แต่จริงๆว่าการไปทำงานของไทก้าเราอะค่ะมันเป็นการทำงานที่แบบในเชิงวิชาการเนาะแล้วก็สิ่งที่เราไปพบไปเจออย่างที่น้องเขาบอกว่าไปตลาดหรือไปอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ครับ
อันนี้มันก็คือเป็นการไปสำรวจการตลาดเป็นการเก็บข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์
เป็นการเก็บข้อมูล
ถ้าเราไม่ทราบว่าเขาทานอะไรเนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะไปส่งเสริมอะไร
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ที่น้องเขาได้ไปปฏิบัติงานในต่างประเทศมานะคะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ทุกๆท่านได้ติดตามเรามาจนถึงณเวลานี้เนาะยังไงก็ตามแต่ติดตามรับฟังหรือว่ารับชมพัฒนาการการทำงานของโครงการศูนย์เรียนรู้ที่เคนยาของเราต่อไปคิดว่าในปีต่อๆไปหลังจากที่มีน้องๆที่เป็นอาสาสมัครเพื่อนไทยเข้าไปทำงานด้วยเนี่ยมันจะทำให้การขับเคลื่อนโครงการของเราไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเพราะว่า
ครับ ใช่ครับ
ดูท่าทางน้องๆไฟแรงด้วยนะสองคนที่จะไปเนี่ยค่ะ
มากๆครับมากๆเลยครับผม
แอบอุบอิบไว้ก่อนถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงแล้วก็จะเชิญโดมแล้วก็อาจจะมีคลิปสั้นๆอะไรจากน้องๆมาด้วยนะคะ
ครับยินดีมากๆครับผม
ค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะเวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะติดตามรับชมรายการของเราได้สามช่องทางอย่างที่บอกกันไว้นะคะค่ะช่องทางที่หนึ่งค่ะทางวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้ากิโลเฮิรตซ์ทุกๆวันจันทร์ค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีช่องทางที่สอง
ช่องทางที่สองนะครับทาง Facebook นะครับ Saranrom Radio และ Facebook TICA Corporation ครับผม
ค่ะส่วนช่องทางที่สามค่ะทาง Podcast ค่ะไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast ค่ะ Search หาสถานีที่ชื่อว่า TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะก็จะสามารถรับฟังเราได้ทุกๆตอนเลยนะคะรวมทั้งตอนที่เรากำลังพูดคุยกันด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้ค่ะต้องขอบคุณโดมมากๆเลย
ครับขอบคุณพี่ยูมากครับ
ที่ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเรานะคะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะแล้วก็ขอให้ท่านติดตามรับชมรายการของเราในพัฒนาการในโครงการอื่นๆด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้ค่ะดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ผมณัฐกานต์เทพนรินทร์ครับ
ค่ะเราสองคนนะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ